ครับสวัสดีครับ วันนี้หนึ่งเมืองเหนือ จะปาไปแอ่วสวนแสงดาวสกาวเดือน อยู่บ้านป่าไผ่นะครับอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ เอาไปแอ่วด้วยกันเลยครับ บรรยากาศของสวนครับ จะมีน้ำล้อมรอบเลยนะครับสวนแสงดาวสกาวเดือนนะครับ ในคลองก็จะมีปลาใหญ่นักนะครับ
เราเราต้องสร้างมาแบบเพื่อเด็กตลอดเลยเมื่อ
ทีมงานป่า
เราต้องสร้างมาว่าแบบเพื่อเด็ก
ใช่นี่ก็ได้นั่นยาว
ใช้ช่างเสร็จเมื่อไหร่ครับ นั่งดีๆอ่ะ
ตอนนี้เรากำลัง จะทำกระชังนะครับ เพื่อเราจะได้เอาปลาน้อยมาปล่อยนะครับ ถ้าเรามาปล่อยรวมกันหมดนี่ปลาใหญ่จะกินปลาน้อยนะครับ
สองอันกาว่าอันอยู่
ปากอ้วกเลย
เราเราต้องสร้างมาแบบเพื่อเด็กตลอดเลยเมื่อ
เด็กตัวเองได้หรอ
ทีมงานป่าหักวัน
เราต้องสร้างมาว่าไม่ใช่เพื่อเด็ก
เอาเลยคนป๊อก
อันนี้เผือกซี่กันนี่
นี่ก็เหมือนกันนะผมว่านะ
เออตึกเนี่ยอันนี้ดึงไปกับประมาณเนี่ยซี่อ่ะ
กุจีก็
พูดเหรอ พูดได้
แถวตั้งกลางนี่แหมกันอีก กลางเนี่ย
ใช่คือตัว
รอเมนูตอนเที่ยงเนี่ยนะครับ ว่าเราจะย่างหยังกันกินนะครับ
จับใส่บอลรุดล่ะ
ดูเลย โอ้โห หักเลย
เมนูตอนบ่ายของเราก็คือลาบปลานะครับ คือปลาในคลองของเรานะครับ ก็ต้องได้ซื้อมานะครับ
น้ำ น้ำจะต้ม ยังไง
มาเลย
นี่เป็นปังปังน้ำนี่
อืม
ไปถ่ายโพสต์บ้านนา เดี๋ยวไปส่งให้
กิโลเนี่ย
สองโลสามโลได้ปืนนี่ เนี่ยเกี่ยไปสักห้าโลได้ขาย
ครับตอนนี้เครื่องในเขาก็สุกเรียบร้อยแล้วนะครับ รอมันเย็นนอกจากซอยนะครับ ซอยหรือว่าหั่นชิ้นๆเนาะ ไปไปดูทาง ที่ครอบครัวเขาไปปรุงพริกครับ
ก็ขอฝากน้ำพริกลาบคนเชียงใหม่ตัวนะครับ
เอาละป่าเขาก็ใช้เลือดได้พี่ถ้าแบ่งคืออะไรเดียวล่ะ เยี่ยม
เราทำการต้มปลานะครับ เพื่อเราจะได้เอาน้ำต้มปลา มายำลาบอีกกำหนึ่งครับ
ได้เลยนะครับตอนนี้
ขอฝากตัวนะครับน้ำพริกลาบ คนเชียงใหม่ สั่งในเพจได้เลยนะครับ
จะลูกมือกัน
แก้วได้อันนี้อันนี้มันจะรุด
เอาโคหลังเนี่ย
เนี่ยแล้ว
มีละ น้ำมันอ่ะ
จะเอาน้ำมัน
นี่น้ำมันขวดอ่ะ อ๋อจะ
จะเอาน้ำมันไปแบบ
อ๋อมอมอมีฮั่น
นี่แหละ
เออ นี่วันน้ำมันเก่ามีละ
มีหัวมีหัว
ใจเย็นๆเนาะก็จะลองๆอะไร ถ้ามันนิ่งไม่ได้นะ
ว่า ลาบหมูดิบ ลาบปลานะครับ มีแผลมาแกงอ่อมกบครับ
หนึ่งเมืองเหนือขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ